เมื่อเร็วๆนี้หม่อมราชวงศ์ปรียางค์ศรีวัฒนคุณ ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยฝ่ายการจัดหารายได้ ร่วมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธานินทร์อินทรกำธรชัย หัวหน้าภาควิชาอายุรศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และมิสเตอร์รามี่ ซาเยส รองประธานภาคและผู้จัดการใหญ่โรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพ จัดแถลงข่าวกิจกรรมวิ่งการกุศลแคนเซอร์แคร์ครั้งที่ ห้า ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ ห้องพิมานแมนโรงแรมโฟร์ซีซั่นโดยกิจกรรมนี้จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สวนลุมพินี เพื่อหาทุนสนับสนุนงานวิจัย ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งโลหิตวิทยา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งการกุศลแคนเซอร์แคร์ สามารถร่วมทำบุญโดยการซื้อเสื้อยืดคอกลมแคนเซอร์แคร์ในราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท หรือเสื้อคอโปโลในราคา ห้าร้อย บาท สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหารายได้ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ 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 ศูนย์ และ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง
และกำนันเสียงดีดวลเพลงกันทีคนละ